อยู่กี่คนครับเนี่ย
อยู่กันสามคนเจ้า
สามคน
ตาไปทำงานหลานก็ไปโรงเรียนโรงเรียนตรงหัวช้าง
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งเขาจะนั่งเนี่ย
เลี้ยงหลาน
นั่งบ่
แล้วตาม
เรียนเนาะอืม
เจ้า
กฟผ.ร่วมกับมทบ
เจ้าเจ้า
เนาะเอาของช่วยเหลือเนาะนะครับ
เจ้าเจ้า เจ้า
อย่างน้อยก็บรรเทาความเดือดร้อนบ้างในยุคนี้
เจ้า
จะ รองผู้บัญชาการเนาะเป็นตัวแทนของของค่ายสุรศักดิ์มนตรี
เจ้าเจ้า เจ้า
เอาของมามอบคือเนาะให้เป็นกำลังใจ
เจ้าเจ้า
แต่ช่วงโควิดช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยเนาะหากินกันลำบากครับผม
เจ้าลำบากนะเจ้า
นอกจากช่วยเหลือแล้วยังอุดหนุนเกษตรกรมาช่วยด้วย
เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ช่วงนี้ราคาตกต่ำก็เลยอุดหนุนมาช่วยกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
ครับ
แบ่งกันทาน น้ำดื่ม
อัน ข้างต่อไปเนี่ยถ้าจะมาเอวหานี่จะเสื้อผ้ามือสองป่ะครับ
เจ้าพอมิติ
รับได้หมด
ก็ยินดีครับรับได้หมดเจ้า
ทำได้เนาะโอกาสหน้าจะเอา
แล้วหลานโตยังหลานเนี่ยโตยัง
หลานอยู่ปหกเจ้า
ปหกอ่า
เจ้า
เสื้อผ้าพวกเด็กๆ อ๋อนี่กำลังสร้างบ้านเลย
อ๋อกำลังสร้างบ้าน
อ๋อ
ครับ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 
ตัวคนเดียว
อยู่กันที่คนแล้วก็แฟนกับบะหมี่
มุมนี้ครับมุมนี้ครับ
นะคนโสด
อ่าสร้าง
เออ
แล้ว
แล้วก็เดิมทีบ้านอยู่ไหน
ก็ ตั้งแต่ผมย้ายมาตั้งแต่สมัยก่อนเป็นรอดก็อยู่ขอนแก่นนะครับ
อยู่ขอนแก่นเอามามาตั้งรกราก
ตั้งแต่นี้หักออกมา
แล้วตรงนี้เป็นอ๋อเขาให้ที่สร้าง
ครับผม
ถ้าเขาให้ที่สร้างแล้วอนาคตเขาทำไงเขายกให้เลยป่ะ
ก็มีตังค์ก็ผ่อนเอาครับพอพูดถึง
อ๋อเช่าเช่าใช่ไหม
เช่าครับ
แพงไหมเขาที่เขาเช่าแพงไหม
หลักฐานเงินที่ขึ้นบ้างนะ เอาเงินน่ะ
แต่ถ้าเป็นที่เช่าอ่ะถ้าเป็นสร้างด้วยไม้ดีไม้แพงกว่าปูน ครับผม
อ๋อ ออกมานอกให้ก็ได้ครับออกมานอกให้ก็ได้
สวัสดีครับอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่
ฮะ
อยู่คนเดียวก็หมาเจ้า
เอา
เอาเหรอ
สองเจ้า
คนเดียวกับหมาเอ
เหรอ
อยู่กับหมาเจ้า
อ
ไม่ทำหลังทะลุเข้าหลังนี้ครับ
ตอนนี้เหรอเออ
เดินมานี่ก็เจ้า
เออ
เออ
ไม่เคยมีสักเตี่ยมีแต่ปีก่อนเจ้ามี
บ่เคยมี
อ๋อ
สองเตี่ยเนี่ยเจ้า
เออ
อ๋อ
ขึ้นมาเขาก็ดีใจเจ้า
ทหารมามอบให้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เที่ยที่สองนี่เจ้า
ครั้งที่สองกันเนาะ
เจ้า
เทเดิมคนที่ไหน
ขอนแก่น อยู่
เออ
แล้วแล้วแล้วทำอาชีพอะไรตอนนี้
ขอนแก่น เจ็บ เจ็บของเก่าขายเจ้าเก็บขวดเก็บไอ้กระดกกระลัง
อืมอืม
อืม
ขายเจ้า
อ่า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 
อื ม
ก็บ่ได้นักไอ้ไปขายเตี้ยก็สามสิบห้าบาทเจ้าขับรถไปพุ่นก็ได้นะเจ้าโค้งพุ่นก็ได้นะเจ้า ขับรถไปพุ่นเมนเมนถนนเจ้าซอย
ซอยซอยซอยถัดไปเลยครับ
ขับไปเลยเจ้า
ในเมืองนี้ก็เยอะแล้วเนี่ย
มันจะมีซอยเจ้า
โอ้ยตายายอยู่ตายายสองคน
สวัสดีครับคุณตา
ตายาย
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ วันนี้มามอบของช่วยเหลือกัน
ครับ
ทหารเคยมามอบยังเนี่ยที่นี่
เคยเคยมาแต่เมื่อนเหรอวะ
เคยมาเทื่อหนึ่ง
เคยมาเที่ยวหนึ่งเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วปกติทำอาชีพอะไรครับตายาย
รถมาส้น
อ๋อ
ไปไสก็บ่ได้
แม่ก็เจ็บหัวเข่าเท่าเจ็บบ่หาย
ตอนนี้ไม่ได้ทำนานแล้ว
จ้ะ
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับ
บ่ได้ทำแล้วจ้ะ
เหรอแล้วทำอะไรดีอ่ะ
บ่ได้ทำหยังแล้ว มันไปบ่ไหวมัน
อืมอืม
เออ
อย่างน้อยมีปลูกพืชปลูกผักกินได้นะ
ปลูก ปลูกผักเนาะ
ปลูกผักใช่ค่ะ
อ่า
ปลูกพืชปลูกผักกันน่ะ
อืม
เอาเมล็ดพันธุ์มา
เอาเมล็ดพันธุ์มาให้เนาะ
แต่ก่อนบอกผมก็ปลูกอยู่
จ้ะ แต่ก่อนก็
อ่า
แถวหมู่นี้แถวหมู่นี้แม่นหมดล่ะ
ปลูก
ไก่ไข่ก็ดี
อะ
นี่มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ท่านรองผบ
ดีใจจ้ะมีความ
เออ
โอ้ผมดีใจ
อบอุ่นดีใจขึ้นค่ะ
หลายๆครับ
เออ
ที่เพิ่นมาเยี่ยมเยียนจ้ะ
ขอบคุณท่านมาก ๆนะคะ
จ้ะจ้ะ
เราอาจจะไม่มีสตางค์เยอะเนาะมีของไม่เยอะแต่เรามาให้กำลังใจ
คนแปดสี่สิบแล้วบ่
อันนี้เป็นที่ของคุณตาเองปะ
เป็นที่ของคุณตาใช่ไหมเนี่ย
บ่
ครับ
ใช่ไหม
ยาหัวเข่าเนาะ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวผม ลูกกับหลาน
ลูกกับหลาน
อือฮึ <laughs> เลยครับพี่ครับเลยครับครับ
อ๋อแล้ว แล้ว ยายทำอาชีพอะไร
เดี๋ยวยายจะวางนั่นก่อน เอาของวางนั่นก่อน
อันนี้ชาวสวนสับปะรดมาช่วย <laughs> เอาไว้ทานนะครับ
อันนี้ ครับ